สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปยังอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการทางการแพทย์และนิทรรศการผู้ป่วยยากไร้ บอกเล่าเรื่องราวของผู้ป่วย ที่มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้ความช่วยเหลือในการรักษา จนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้พิจารณาเรื่องต่างๆ อาทิ รายงานผลการดำเนินกิจการและกิจกรรมของมูลนิธิรามาธิบดี รายงานการดำเนินงานคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายงานงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พิจารณาการคัดเลือกผู้ตรวจสอบบัญชีมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการขอพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์รูป หัวใจบนปีกผีเสื้อ Wing of Heart มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์เป็นองค์กรที่ให้การสนับสนุนด้านการค้นคว้าและวิจัยทางการแพทย์ รวมทั้งให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษา แพทย์และพยาบาล เพื่อสร้างแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสามารถ และมีจำนวนเพียงพอกับความต้องการของสังคม นอกจากนี้ยังให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยด้านค่ารักษาพยาบาล รวมทั้งจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อให้การรักษาพยาบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสภากาชาดไทยโดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิ รายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทยการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทยการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติและระเบียบวาระอื่นๆทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นสภากาชาดไทยได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆอาทิการจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยรวมสี่แห่งตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ถูกผลกระทบทั้งชาวไทยและแรงงานข้ามชาติตามหลักมนุษยธรรมของหลักกาชาดสากลในพื้นที่กรุงเทพมหานครณวัดปทุมวนารามราชวรวิหารจังหวัดสมุทรสาครที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสระแก้วที่สถานีกาชาดที่หกอรัญญประเทศเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาจังหวัดนนทบุรีที่วัดหูช้างอำเภอบางกรวยและจังหวัดขอนแก่นบริเวณสถานีรถไฟขอนแก่นอำเภอเมือง นอกจากนี้ยังจัดทำหน้ากากอนามัยผลิตจากผ้าฝ้ายมัสลินมอบให้บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนในจังหวัดต่างๆรวมทั้งมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า แก่ผู้ถูกผลกระทบพร้อมกับจัดตั้งโครงการอาสาร่วมใจไฟโควิดของสภากาชาดไทยร่วมกับมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์เพื่อส่งมอบบุคลากรทางการแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงสิ่งของบริจาคนำไปช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลที่ขาดแคลนในภูมิภาคต่างๆซึ่งผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน หกสิบสาม บาทในโครงการ หกสิบสาม บาทสู้โควิด สิบเก้า ปี หกสาม เพื่อสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยหรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีไปประชุมและติดตามการเกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่ณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโพธิ์ทองซึ่งถูกอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในพื้นที่ต่างๆและในอำเภอโพธิ์ทองส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรใน สิบสาม ตำบล หกสิบสี่ หมู่บ้านเสียหายราษฎรเดือดร้อน สี่ร้อยสาม ครัวเรือน ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมทั้งเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับราษฎรที่ถูกผลกระทบให้ได้ทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในการนี้องคมนตรีได้เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทองซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและได้พูดคุยให้กำลังใจโดยราษฎรที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้จังหวัดอ่างทองและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนจิตอาสาพระราชทานได้ให้ความช่วยเหลือและช่วยซ่อมแซมหลังคาบ้านให้สามารถพักอาศัยได้เป็นการเร่งด่วน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเพียมอมพรสวัสดีค่ะ